เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องของตุ๊กตาผีสิงครับ ซึ่งมีชื่อว่าแอนนาเบล เรื่องราวของแอนนาเบลเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1970 เมื่อผู้หญิงรายหนึ่ง ซื้อมาจากร้านขายของเก่า เพื่อเป็นของขวัญวันครบรอบวันเกิด ปีที่ 28 ให้แก่ลูกสาวตัวเอง ซึ่งเธอชื่อดอนน่า ซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาล ดอนนาพักอยู่ในหอพักกับเพื่อนร่วมห้องชื่อแองจี้ หลังจากนั้นไม่นาน ดอนนาสังเกตเห็นความผิดปกติของแอนนาเบล ว่าเมื่อเธอกลับมาที่ห้องบ่อยครั้งที่พบว่าแขนขาของแอนนาเบลขยับเองได้ หรือเปลี่ยนลักษณะท่าทาง หรือแม้แต่เปลี่ยนที่ตั้งเองโดยไม่มีใครไปจับหรือขยับตัว ต่อมาทั้งดอนนาและเลกจีก็พบเศษกระดาษที่เขียนข้อความแปลกๆด้วยดินสอเป็นลายมือที่คล้ายกับลายมือเด็ก ตกอยู่ที่พื้นห้อง โดยมีข้อความว่า ช่วยเราด้วยกับช่วยลูด้วย จนกระทั่งวันหนึ่ง ดอนนา กลับมาและได้พบว่าแอนนาเบลอยู่บนเตียงนอนของเธอนั้น เธอจึงสำรวจตัวของแอนนาเบล แล้วพบรอยคล้ายกับรอยเลือดติดที่มือและหน้าอก เธอจึงติดต่อร่างทรงให้ช่วยเหลือ ร่างทรงเมื่อได้ทำพิธีแล้วบอกว่าแอนนาเบลเป็นตุ๊กตาที่มีวิญญาณของเด็กผู้หญิงวัย 7 ขวบ ที่ชื่อแอนนาเบล ฮิกกินสิงสถิตอยู่ โดยเธอเสียชีวิตในสวนซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหอพักของทั้งคู่ และแอนนาเบลชื่นชอบทั้งดอนนาและเลกจี จึงอยากจะขอมาอยู่ด้วย สิ่งที่ได้ฟังจากร่างทรงทำให้ดอนนาและเลกจีรู้สึกสงสาร จึงให้แอนนาเบลมาอยู่ด้วย แต่สำหรับลูที่เป็นเพื่อนชายของทั้งคู่ซึ่งพักอยู่ในหอเดียวกัน แต่คนละห้องกลับไม่เชื่อเช่นนั้น ซึ่งลูเคยบอกกับดอนนาก่อนหน้านี้แล้วถึงความผิดปกติของแอนนาเบล และบอกให้เธอทิ้งมันไปเสีย แต่ดอนนาไม่เชื่อ คืนหนึ่งขณะที่นอนหลับ ลูฝันไปเห็นแอนนาเบลปีนขึ้นมาบนตัวเขาและใช้มือบีบคอเขา ลูสะดุ้งตื่นขึ้น เขาเชื่อว่านี่ไม่ใช่เป็นเพียงความฝันแน่ๆ จึงตั้งใจจะไม่เอา จึงตั้งใจที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวใดๆกับเรื่องนี้อีก ต่อมาขณะที่ลูกับแองจี้กำลังวางแผนจะออกเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ ในห้องของดอนนาและแองจีทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องนอนของดอนนา ทั้งที่ไม่มีใครหรืออะไรอยู่ในขณะนั้น และในตอนนั้นเองลูก็ได้เดินเข้าไปดู และได้เห็นแอนนาเบลตกอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง ทันใดนั้น ลูก็รู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ด้านหลัง เมื่อลูหันกลับไปก็ไม่เห็นอะไร แต่แล้วจู่ๆตัวเขาเองถูกอะไรบางอย่างทำร้าย เขาทรุดลงคุกเข่ากับพื้น ยกมือจับหน้าอกตัวเองแน่น พบว่าเสื้อตัวเองเป็นรอยฉีกเล็กๆ 7 รอย เป็นรอยทางขวาง 4 รอย และรอยตามยาวอีก 3 รอย ทุกรอยมีลักษณะเหมือนกับโดนเล็บเล็กๆข่วน มีเลือดไหลออกมาซิบๆ แต่อย่างไรก็ดี บาดแผลนี้ค่อยๆจางหายไปหมดภายในเวลา 2 วัน ถึงตอนนี้ดอนนาเชื่อแล้วว่าสิ่งที่อยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบลไม่น่าจะใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง เธอจึงติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังบาทหลวงเฮแกน ซึ่งเป็นบาทหลวงเฮแกนก็ได้ติดต่อไปยังบาทหลวงคุก ซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าบาทหลวงคุก ได้ติดต่อไปยังเอ็ดและลอเรน วอร์เรน คู่สามีภรรยาซึ่งเป็นนักปีศาจวิทยา และนักสืบสวนสอบสวนเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติที่มีชื่อเสียง ทั้งคู่เมื่อได้เดินทางมายังหอพักและสัมภาษณ์พูดคุยกับบุคคลทั้งสามจึงมั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ในแอนนาเบลไม่ใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง หากแต่เป็นปีศาจร้ายในระดับเดียวกับซาตาน ซึ่งมันได้หลอกร่างทรงว่า เป็นเพียงวิญญาณเด็กผู้หญิงที่น่าสงสาร เพื่อที่จะมาอาศัยอยู่ในหอพักติดต่อกันได้ และพร้อมจะทำร้ายเรื่องร้ายแรงต่อไปถึงขนาดฆ่ามนุษย์ได้ โดยการครอบงำทั้งจิตใจเหยื่อผู้ที่มีสภาพจิตใจอ่อนแอกว่า โดยน่าจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ที่หากมันไม่ได้ทำร้ายหรือฆ่าใครคนหนึ่ง หรือฆ่าทั้งหมดเสียก่อน ที่สุดแล้วคู่สามีภรรยาวอร์เรนได้นำเอาแอนนาเบลกลับไป ลอเรนเล่าว่าขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินทางกลับ โดยเอ็ดเป็นผู้ขับรถ ยังไม่ทันจะถึงบ้าน รถก็อยู่ในสภาพเริ่มควบคุมไม่ได้ เอ็ดต้องจอดรถและพรมน้ำมนต์ใส่แอนนาเบลที่วางไว้เบาะหลัง พร้อมทั้งทำสัญลักษณ์รูปกางเขนเพื่อทำการสะกด ปัจจุบันตุ๊กตาแอนนาเบลถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของเอ็ดและลอเรน ที่ชื่อพิพิธภัณฑ์วอร์เรน สออคัส ที่เมืองมอโรน รัฐคอนเนตทิคัต ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของแปลกๆ จากทั่วโลก ที่ทั้งคู่เชื่อว่ามีอาถรรพ์แอนนาเบลถูกเก็บไว้ในตู้กระจกเป็นอย่างดี โดยมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษ เขียนกำกับว่า เตือนด้วยความหวังดี ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด ติดอยู่ ซึ่งลอเรนบอกว่าเธอไม่สามารถที่จะจ้องมองแอนนาเบลโดยตรงได้เลย มีเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ลองดีไปแคะกระจกตู้แอนนาเบล ซึ่งถือว่าเป็นการรบกวน ปรากฏว่าหลังจากเขากลับออกไปได้เพียง 3 ชั่วโมง ก็ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ที่เจ้าตัวเป็นผู้ขับชนกับต้นไม้จนเสียชีวิตทันทีครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแอนนาเบล ตุ๊กตาผีสิงที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม